ดา ภรรยาวัย 27 ปี ดูแลบ้านและลูก เก่ง สามีวัย 30 ปี พนักงานออฟฟิศ เงินเดือนประจำ 15,000 บาท ต้องรับผิดชอบทั้งบ้าน แม่เก่ง ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ด้วย คอยบ่นและกดดัน ลูกชายน้องบอล เด็กวัย 5 ขวบ สดใสไร้เดียงสา บ้านเช่าเล็กๆ ในชุมชน เก่ง นับเงินเดือนในมือ สีหน้าเครียด ดาถามว่า เงินพอจ่ายค่าเช่ากับค่าเทอมลูกไหม เก่ง ถอนหายใจ บอกว่า คงต้องหมุนอีกแล้ว ดาบ่นว่า ทั้งบ้านอยู่ได้จากเงินเดือนเดียว มันหนักเกินไปนะ เก่งตอบ ก็ใครจะไปอยากให้ลำบาก แต่เราต้องกัดฟัน แม่เก่งเข้ามาพูด ถ้าดาทำงานช่วยอีกคน ก็คงไม่เหนื่อยขนาดนี้ ดานิ่งเงียบ น้ำตาคลอ เก่งนั่งกินข้าวอย่างเงียบ ลูกชายถาม พ่อ ทำไมไม่ซื้อของเล่นเหมือนบ้านเพื่อน เก่งฝืนยิ้ม พ่อจะพยายามนะลูก ดาหันไปซับน้ำตาแอบแอบ เก่งกลับบ้านดึก เหนื่อยล้า เงินที่ได้มาก็หมดไปกับค่าใช้จ่าย ดาพูดเสียงดัง เราอยู่กันแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เงินเดือนเดียวมันเลี้ยงทั้งบ้านไม่ได้ เก่งเงียบ ไม่เถียง สีหน้าสิ้นหวัง ดาตัดสินใจเริ่มหางานพาร์ทไทม์ เก่งเห็นแล้วน้ำตาซึม เขาบอกว่า เราไม่ได้สบาย แต่ถ้าเราช่วยกัน มันจะผ่านไปได้ ครอบครัวกอดกันทั้งน้ำตา เสียงเล่าเรื่องสรุป เงินเดือนเดียวอาจไม่พอเลี้ยงทั้งบ้าน แต่หัวใจของครอบครัวถ้าร่วมแรงร่วมใจ ไม่มีอะไรที่ผ่านไปไม่ได้ ปัญหาความจริงของครอบครัวชนชั้นกลาง ที่ต้องเจอเรื่องเงิน ความกดดัน และการแบ่งเบาภาระ
แพร ภรรยาวัย 28 ปี ทำงานประจำ แต่ใส่ใจครอบครัว เอ็ม สามีวัย 30 ปี พนักงานออฟฟิศ ภายนอกดูรักครอบครัว แต่มีความลับ นิด เพื่อนร่วมงานหญิงที่แอบคุยกับเอ็ม ลูกชาย น้องพีท วัย 6 ขวบ ใสซื่อ แพร นั่งพับผ้าอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงโทรศัพท์เอ็มดังขึ้น มีข้อความจากนิด ข้อความขึ้นว่า เมื่อคืนคิดถึงจังเลย สีหน้าแพรเริ่มเปลี่ยนไป แพรแอบหยิบมือถือเอ็มมาดู เจอแชทเต็มไปด้วยคำพูดหวานๆ หัวใจสั่น น้ำตาคลอ แต่ยังไม่พูดอะไรทันที เธอนั่งคิดว่า ควรเชื่อใจ หรือควรถามตรงๆ ตอนเย็น เอ็มกลับบ้าน แพรเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ถามตรงๆ เอ็มปฏิเสธ บอกว่า ก็แค่เพื่อนคุยเล่นๆ ไม่มีอะไรจริงจัง แพรตะโกน ถ้าไม่มีอะไร ทำไมต้องปิดบัง ลูกชายได้ยินเสียงทะเลาะ รีบวิ่งออกมาร้องไห้ แพรเอาหลักฐานแชทให้เอ็มดูตรงๆ เอ็มอึ้ง พูดไม่ออก น้องพีทถามแม่ด้วยน้ำเสียงสั่น แม่ พ่อไม่รักเราแล้วเหรอ ทุกคนเงียบทั้งน้ำตา แพรบอกเอ็มว่า ฉันไม่ได้ห้ามเธอเลือกใคร แต่ฉันเลือกที่จะไม่ทนโกหกอีกต่อไป เอ็มเริ่มรู้สึกผิด สัญญาว่าจะเลิกยุ่งกับนิด แต่แพรยังไม่ให้คำตอบว่าจะให้อภัยหรือไม่ จบด้วยภาพแพรกอดลูกชายแน่น สีหน้าปวดใจ พร้อมเสียงเล่าเรื่องว่า ความซื่อสัตย์คือรากฐานของครอบครัว ถ้าพังไปแล้ว จะกู้กลับมาได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการกระทำ